Einatmen und ausatmen langsam, ja. Gut. เราต้องพยายามเช็คให้ได้ So
Ja,
ich hab
ja, das ist richtig
und ja, das ist
ja.
geht, ne?
Ja.
Mm, ja, deswegen, mm, ja, das merkt schon, ne?
Mhm.
Das
Ja.
jetzt besser. Ja, sehr gut. Ja. So deswegen, das von der Muskeln ist sehr so viel verspannt.
Mhm. Ja.
Und wenn verspannt, wenn wir Massage und wenn wir trocknen, ne?
Ja.
Das ist mehr, mag sie äh, die Faszian gelöst, ne? Ja, ja, gut. So, einatmen und ausatmen langsam, bitte, ja. Ja. Das ist, ich drücke mit deiner Meridian Linien, Energy Linien, ne? Ja, ja.
Mhm.
Deswegen tut, aber tut gut.
Ja.
Ja. Ja. Na, merkt schon, ja.
Mhm.
Mm, ja.
Ja.
Ja. Ja. So, ich mag noch eine hier, ja.
Oh, ja, ja, ja.
Mm. Das hier, ne? So viel verspannt.
Mhm.
Wenn Sie schlafen am Nacht, wenn zu Hause hat warm Kissen da drin, ne?
Ja. Ja. Ja.
Warm Kissen mag ja, mag sie nicht so viel tut weh oder verspannt.
Ah, ja. Mhm.
Aber wenn sie kann, ich denke, wenn sie besser, nächste Woche sehen wir uns nochmal, ja, guck mal.
Ja. Ja.
Aber heute, ich merke schon, dass sie schon besser, ja.
Ja, das ist, oh ja, das so.
Ja. <laughs> Ja, okay, noch eine, so gut.
<laughs>
Ja. Ja, so. Deswegen, ich sage my, um, my student, my Freundin, wenn wir Massage, wir muss immer vorsichtig und richtig drücken, na?
Ja. Aha.
Wenn wir richtig drücken und die Punkte, na, wo ist sie hat Problem, ist uh, die Faszian auch gelöst, ne?
Ja. Aha.
Deswegen, ja. ลูกค้าดีขึ้นแล้วค่ะ ก็เลยให้ครูไลฟ์แล้วก็บอกพวกเราได้ค่ะ
Mhm.
Ich habe gesagt, dass mein lieber Kunden ist schon besser. Mhm, da. Gut. Ja, guck mal. Mhm.
Mhm.
Die Faszian ganz überall. Ja, <laughs> ganz überall. Ja,
Mhm.
ja. Ja. Deswegen, wenn wir, wenn Kunden hat Zeit, ne,
Ja. Mhm.
wir auch Masseurin auch kann auch richtig gut machen.
Mhm.
Wenn Kunden keine Zeit, wir auch muss wie schnell, schnell, das ist nicht so gut, ne?
Mhm. Ja.
Ja, nicht so gut für, für Kunden auch und nicht so gut für Masseurin auch.
Ja.
Ja. Ja. พี่น้องทราบไหมคะว่าเวลาที่เราอ่ะจะให้ Faszian หรือว่าผังผืดเนี่ยมันค่อยๆหายไปเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าผังผืดเกาะที่ไหน เกาะอวัยวะส่วนไหนก็จะทำให้อวัยวะส่วนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะทำให้เรารู้สึกตึงนะคะตึงแล้วก็บางทีก็จะรู้สึกปวดด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าความหนาแน่นของผังผืดบริเวณนั้น หน้าที่ของเราอ่ะจะต้องใช้เขาเรียกว่า warm therapy ช่วยลูกค้า เพราะว่าเวลาเรากดเนี่ยนะคะเหมือนที่เมื่อวานที่ครูสอนนะคะว่าเรากดเราเหมือนที่เรากดเขาเรียกว่าที่เราล้างจานน่ะนะคะให้เรากดแน่นๆพอกดแน่นๆเสร็จน้ำก็ออก Faszian ก็ออกแล้วดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มแนะนำลูกค้าให้ดื่มน้ำมากขึ้นแล้วก็ให้ลูกค้าเอ็กซ์ไซส์ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าลูกค้ากลับไปทำพฤติกรรมเหมือนเดิมลูกค้าก็สามารถกลับไปเป็นได้อีกค่ะแต่ว่าระยะเวลาเวลาที่เราทำเนี่ยการนวดที่ถูกต้องก็คือจะต้องกดจุดนะคะเขาเรียกว่า acupuncture by hand นะ This is bedeutet is ich mag Akupunktur mit my finger deswegen อืมถ้าเป็นแบบนี้สามารถไปหาคุณหมอได้โดยใช้เขาเรียกว่า acupuncture by nail นะคะใช้ใช้เข็มนะคะหมอฝังเข็มแบบนี้ก็ได้แต่ทีเนี้ยครูจะบอกว่าถ้าระหว่างขั้นที่หนึ่งเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยของ Faszian ระดับหนึ่งเนี่ยหมอนวดเราก็สามารถช่วยลูกค้าให้หายดีขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักใช้ warm therapy อันเนี้ยครูใช้เนื่องจากว่าลูกค้าอากาศที่ดุสเซลดอร์ฟเนี่ยร้อนมากสามสิบสามองศาครูก็เลยให้ใช้รถหลีกแทนค่ะเพราะฉะนั้นการใช้รถหลีกแทนแล้วก็การที่เราอ่ะกดจุดแล้วก็ยืดนะคะให้ให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเวลาทำแล้วอยากให้ลูกค้าหายจะต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดแบบที่เราบีบบีบเวลาที่เราล้างจานเนี่ยบีบสปองเนี่ยให้แบบให้แบบแห้งเลยค่ะแล้วเวลานั้นนะลูกค้าไปออกกำลังกายลูกค้าไปดื่มน้ำลูกค้าจะดีขึ้นไวค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเป็นมานานแล้วยังด้วยนะลูกค้าท่านนี้เป็นมานานแล้วค่ะจนมือชาเพราะฉะนั้นเราสามารถช่วยได้ แต่เราต้องใช้ความแบบระมัดระวังมากเลยนะ คือเราจะกดเยอะก็ต้องระวัง เพราะว่าหนึ่งล่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ warm Therapie มาก่อน แล้วเรากดเนี่ย ลูกค้าสามารถมีแขนฟกช้ำได้ ลูกหลานจะโกรธได้ ดังนั้นเราต้องใช้ warm Therapie ช่วย แล้วก็ใช้ warm Kissen ช่วยนะคะ Merkst Sie schon, ne? Warm Kissen ist sehr angenehm, ne?
Ja.
Ja, mhm, ja. Und sehr warm, ne, heute. <laughs> Ja. Guck mal, เจ็บซีนิกเอาวะเอาวะนะอย่า
Mhm.
ลูกค้าไม่ร้องแล้วตอนนี้ ตอนเริ่มแรกเนี่ย ลูกค้าจะเจ็บแล้วก็ร้องนะคะ เพราะฉะนั้นใครพลาดไม่ได้ดูคลิปครูเมื่อวานเนี่ยไปดูนะที่ครูสอนเรื่องของ Faszien นะ เรื่องของผังผืด ผังผืดมีตั้งหลายเลเวลหนึ่งสองสามเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราอ่ะ เราทำได้ระดับไหนบ้าง เพราะฉะนั้นไปดูนะคะ แล้วจะทำให้เราอ่ะ ปรับราคาได้ทำให้เราอ่ะ สร้างรายได้ที่ดีได้ค่ะ เพราะเราช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะคะ ข้างขวาลูกค้าไม่ค่อยมีอาการผิดปกติค่ะ This side schon sehr gut und better. Guck mal, am Abend, jeder früh morgen, na?
Mhm.
Wenn Sie zu Hause, Sie kann mag wie ich mag für Ihnen, na?
Ja. Ja.
Eine Hand mag für eine Hand, Spiel und Übungen mit deinen Finger.
Mhm.
แบบนี้ค่ะ
Ja.
อือฮึแต่
Mhm.
mag selber, ich zeige Ihnen wie machen, ja?
Okay.
Mm. Weil unsere Arm, unsere Hand, wenn wir Arbeit so viel oder eine Position sehr lang und jeder Tag, jeder Monat, ne?
Mhm.
Und wir noch nicht merken. Wenn wir merken, die Faszien schon drin. <laughs> Deswegen. Ja. Gut. Manchmal morgen ein bisschen tut weh, aber ich glaube, die tut weh ist schnell besser. Na, ja, mm, ja.
Ich glaube auch. Ja.
Weil wenn die Faszien geht zum Gelenk, mag Gelenk ein bisschen kann nicht so gut Bewegung.
Mhm. Mhm.
Wenn Faszien geht zum hier sehr dick,
Ja.
mag sie Tau am Nah. So ist von wie lang schon gehabt. Deswegen, ne?
Mhm.
Mhm. So. Gut.
Ja. Noch einmal. Sehr gut. Oh. <laughs> Okay.
Langsam kommt es.
Langsam, langsam. So, Augen zu und einatmen und aufatmen langsam. Na? Das genießen noch fünf Minuten, ja?
Mhm.